กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ ThaiLeagueScoreTable พบกันในวันนี้ครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 3 ประจำวีคที่ 2 ครับ ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมครับ เช่นเคยครับ ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับ เรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันก่อนเลยนะครับ วันนี้มีเตะด้วยกัน 4 คู่ครับ คู่แรกครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไป1-2 คู่ถัดมาครับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายคัสตอมยูไนเต็ดไป1-3 คู่ถัดมาครับสโมสรฟุตบอลราชประชาเปิดบ้านเสมอกับเกษตรศาสตร์ FC ไป0-0 และคู่สุดท้ายครับนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับกระบี่ FC ไป1-1 ทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 2 ประจำวันเสาร์ที่ 27 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับ1ครับแพร่ยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 6 เสีย 4 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 7 คะแนน อันดับที่ 2 คัสตอมยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 6 คะแนน อันดับที่ 3 เชียงใหม่ FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 4 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 5 คะแนน อันดับที่ 4 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 2 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 5 คะแนน อันดับที่ 5 อยุธยายูไนเต็ดแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 3 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 4 คะแนน อันดับที่ 6 สุพรรณบุรี FC แข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 3 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 4 คะแนน อันดับที่ 7 ตราด FC แข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 4 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 4 คะแนน อันดับที่ 8 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 3 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 4 คะแนน อันดับที่ 9 อุทัยธานี FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 4 คะแนน อันดับที่ 10 นครศรียูไนเต็ดแข่ง 2 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 3 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 3 คะแนน อันดับที่ 11 ชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิง 4 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 3 คะแนน อันดับที่ 12 ระยอง FC แข่ง 2 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 1 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 2 คะแนน อันดับที่ 13 สโมสรฟุตบอลราชประชาแข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 2 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 2 คะแนน อันดับที่ 14 แกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 2 เสีย 4 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 2 คะแนน อันดับที่ 15 เกษตรศาสตร์ FC แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 2 คะแนน อันดับที่ 16 สมุทรปราการซิตี้แข่ง 2 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 1 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 1 คะแนน อันดับที่ 17 กระบี่ FC แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 3 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 1 คะแนน และอันดับที่ 18 อุดรธานี FC แข่ง 2 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิง 3 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียลบ 3 มี 0 คะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับคู่วันเสาร์ครับในวีคที่ 3 ประจำวันเสาร์ที่ 27 ครับผม ก็พรุ่งนี้ครับมีเตะด้วยกันอีก 4 คู่ครับก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์กันได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 แล้วก็ไทยลีก 3 ทั้ง 6 โซนนะครับผม ก็ฝากชมฝากเชียร์ฝากแชร์กันด้วยนะครับผม และสุดท้ายนี้ครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกครับผมสำหรับคลิปนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ